นายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุบลราชธานี เปิดงานกอล์ฟอุบลเมืองแห่งสี่แสงครั้งที่ 1 ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ณ สนามกอล์ฟเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีกล่าวว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมกับชมรมกีฬากอล์ฟอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีและสมาคมการท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขงอุบลราชธานีร่วมกันจัดงานกอล์ฟอุบลเมืองแห่งสี่แสงครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดโขงชีมูลอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดโขงชีมูลและเป็นการสร้างรายได้สู่ชุมชนและในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตลอดจนเป็นการเชื่อมความสัมพันธไมตรีระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวกับนักกีฬากอล์ฟ การจัดงานดังกล่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใช้สนามกอล์ฟขนาด 18 หลุมที่ได้มาตรฐานและมีทัศนียภาพที่สวยงามและยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบลเมืองแห่งสี่แสงประกอบด้วย 1 แสงแรกแห่งสยามที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม 2 แสงธรรมเป็นเมืองแห่งธรรมะและบุรพาจารย์ที่เด่นด้านวิปัสสนาเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาและมีแลนด์มาร์คที่สวยงามคือวัดเรืองแสงวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว 3 แสงเทียนอุบลเป็นเมืองศิลปะและจัดการประเพณีแห่งเทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก 4 แสงอาทิตย์พลังงานโซลาร์เซลล์ทุ่นลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีทางเดินชมธรรมชาติริมทะเลสาบ Nature Walkway นอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต 3,000 โบกหาดชมดาวผาแต้มภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ 3,000 ปีและมีกิจกรรมล่องแพชมความงามของทะเลสาบเขื่อนสิรินธรเป็นต้น